เบิ่งเลยพูด ปลาสวายนี่ขนาดน้ำบ่เลิกก็เลี้ยงได้พี่น้อง น้ำอยู่เมตรหนึ่งเนาะ เบิ่งครับผม สวัสดีครับมื้อนี้ก็พอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งปลาสวายครับผมปลาสวายของบ่าวนองนี่ก็อยู่ประมาณ3เดือนกว่าละพี่น้อง ใกล้จะ4เดือนแล้วเนาะบ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่ง อัปเดตอยู่บ่เซาละพี่น้องเนาะก็พาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆนี่ครับข้างหลังบ่าวนองปลาเขา บรรยากาศเอาปลาเขามาฝากพี่น้องเนาะเบิ่งเลยครับเขียวๆงามๆพี่น้อง ปลาเขานี่ กลมแล้วพี่น้องจักหน่อยก็ถอกเนาะ นี่แหละครับผมไปเบิ่งปลาสวายเลยครับผม นี่แหละครับผมบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเปลี่ยนมุมเนาะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนบรรยากาศทางพี่เบิ่งครับผม มาเบิ่งเลยบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมา วานให้ปลาสวายครับผม มาเบิ่งปลาสวาย น้ำใสเนาะ นี่ครับพี่น้องน้ำใสดีแฮงเบิ่งว่าเพิ่นสิมากินบ่มุมทั้งพี่เนาะเพิ่นเคยกินแต่ฟังพุ่นครับ บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาเบิ่ง เปลี่ยนมุมเบิ่งครับพี่น้อง โอ้มาคือเก่าครับผมพูนเบิ่งพี่น้อง เพราะว่านี่สานี่ของบ่าวน้องนี่เลี้ยงปลาดุกอุยใส่น้ำครับผมเบิ่งเลยครับผม ก็ได้ให้พี่น้องเบิ่งน้ำนอกหุ่นเบิ่ง ปลาดุกอุยนี่ก็ใหญ่ไว้อยู่ครับผม เบิ่งครับ แต่อ่อนซ้อนแห่งเนาะทั้งปลาสวายทั้งปลาดุกอุย พาพี่น้องมาเปลี่ยนมุมและเปลี่ยน เบิ่งโอ้ยเบิ่งดีละพี่น้องปลาสวายนี่ ขนาดบ่าวน้องเอามาเลี้ยงแค่ เหลืออยู่300ตัวเด้อพี่น้องนี่ เอามาอยู่400เนาะเอามา400ตัวเหลืออยู่ประมาณ นี่แหละครับผมเหลืออยู่300ตัวเบิ่งเลยครับ เพราะว่าปลาสวายนี่เพิ่นเป็นสิเป็นปลาที่ใหญ่อยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็สิเอาของบ่าวน้องนี่ ก็จะเลี้ยงไว้อยู่ประมาณนี้ครับผม400เหลืออยู่ประมาณ300กว่าตัว พี่น้อง เบิ่งเลยครับ เพราะว่าของบ่าวน้องนี่จะขายเพิ่นตั้งแต่รุ่นน้อยพุ่นเนาะเพิ่นก็มาแบ่งปันเอา เบิ่งเลยพูด ปลาสวายนี่ขนาดน้ำบ่เลิกก็เลี้ยงได้พี่น้อง น้ำอยู่เมตรหนึ่งเนาะ เบิ่งครับผม ความกว้างของสาก็อยู่7เมตรครับผม ความยาวนี่11เมตรพี่น้อง เพราะว่าของบ่าวน้องหลายสาเนาะ ความกว้างนี่7เมตรพี่น้องความยาวนี่11เมตรเนาะ ความเลิกนี่เมตรหนึ่งคือเก่าครับผม โอ้พี่น้องตอนซ่อนครับผม ว่าตะเลี้ยงไว้เนี่ยพี่น้อง บ่ยั่งครับผมเพิ่นมาถามเอาประจำเนาะนี่ของบ่าวน้องนี่เพิ่นก็อยากซื้อไปปล่อยลงในสาเพิ่นคือกันครับผมเพิ่นก็เข้ามาแวะ มาส้มของบ่าวน้องเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่าวน้อง ปลาสวายเจ้าซะมาเป็นตะออนซ่อนแท้เพิ่นว่าครับ เพราะว่าบ่าวน้องก็เลี้ยงใส่ในบ่อดินก็บ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกบ่าวนองก็คิดว่า ลองเลี้ยงเบิ่งซื่อๆพี่น้องเพราะว่า ในบ่อดินเฮาน้ำบ่เลิกเนาะน้ำก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่ง เอามาทดลองเลี้ยงเบิ่งแต่ก่อนก็เคยบอกกับพี่น้องไว้เนาะว่าสิเอามาเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งครับผม เบิ่งเลยครับผม ตะอ่อนซ่อนแห้ง พอของบ่าวนองนั้น กำลังไปซื้อปลากดเหลืองมาพี่น้อง เดี๋ยวบัดหน้าเดี๋ยวบ่าวนองก็สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือกันเนาะเอามาทดลองเลี้ยงมันก่อนบ่าวนองก็อนุบาลใส่กระชังลอยไว้ก่อนครับผม เพราะว่าจะเอามาลงในบ่อดินเลยบ่ได้เพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ บ่าวนองซื้อมารุ่นน้อยแห้งพี่น้อง อนุบาลลองเบิ่งก่อน ถ้าเพิ่นแข็งแรงเฮาเลี้ยงไปประมาณจักเดือนหนึง เพิ่นโตใหญ่แล้วเฮาก็จังสิเอามาบ่าวนองก็จังจะเอามาใส่บ่อดินเนาะครับเนาะ โอ้เบิ่งเลยครับ แล้วเดี๋ยวบ่าวนองก็จะไปอัปเดต ปลากดเหลืองให้พี่น้องเบิ่งครับซื้อมาบ่หลายครับ ซื้อมาประมาณ100กว่าตัวเอามาทดลองเบิ่งก่อน นี่แหละบ่าวนองก็จะทดลองให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับซ้ำปลาสวายนี่แหละบ่าวนองก็ลองเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งแล้วบ่อซ้ำนี่สามารถเลี้ยงปลาสวายได้เนาะ เลี้ยงใหญ่ไว้อยู่พี่น้อง เบิ่งครับ
ไปเป็น
พูนไกลๆพุ่นพี่น้อง ไกลๆพุ่นก็หลาย บ่อกว้างๆเนาะเบิ่งมุมกว้างนำครับพูนเบิ่งติละพี่น้อง ตะออนซ่อน น้ำก็ใสขึ้นพี่น้องใสออกเนาะแต่ก่อนจะขุ่นแห้ง นี่พอได้บ่าวน้องก็ได้ทายซ้ำได้ทายน้ำเนาะครับเนาะทายน้ำออกให้เพิ่น เพราะว่าบ่าวน้องจะบ่ได้สูบออกได้พี่น้องคือน้ำจาก ฝนตกเนาะจากไร่นาข้างบนครับเพิ่นไหลลงมาใส่บ่อนี่ของบ่าวน้องเตรียมไว้เนาะ เวลานั้นก็จะไหลออกท่อลงไปคลองนี่แหละครับผมบ่าวน้องก็จะเฮ็ดไว้ โอ้เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยตะอ่อนซ้อนแห้ง วัดตะวานลง อาหารก็เป็นอาหารปลาดุกครับผม ตามตลาดเฮาน่ะเนาะบ่าวน้องก็ให้อาหารปลาดุกครับผม นี่ก็คะกันกับอาหารก้อนพี่น้องคะกันอาหารเม็ดอาหารก้อนเนาะ อาหารปั่นของบ่าวน้องครับผม เพราะว่าเริ่มแดดแน่แล้วบ่าวน้องก็ เริ่มจะเอามาปั่นครับผมเพราะว่าฝนตกดูหลายคนเอามาตากแน่ก็บ่ค่อยแห้งเนาะ บ่าวน้องกำลังเฮ็ดอาหารปั่นขึ้นมาใหม่อีกครับผม เพราะว่าถ้าแดด ดีๆเนี่ย ตากได้อยู่ประมาณ 3-4 มื้อพี่น้องมาโยนลงเบิ่งก็ ฟูขึ้นน่ะแม่นเลยแม่นแห้งแหละครับผมให้เพิ่นกินได้เลยเนาะ ถ้าโยนลงไปแล้วเพิ่นจมก็ยังบ่ทันแห้งพี่น้องพี่น้องก็ต้องตากแห้งต่อไป นี่ครับผม แต่อ่อนซ้อนครับ เบิ่งเลย
เดี๋ยวกันเด้อ
หู มาอยู่ใกล้ๆได้พี่น้องเบิ่งครับสิให้พี่น้องมันใกล้ๆเลย ใกล้ชิดจิตจ่อเลยพี่น้องเบิ่งครับเอ้ยแต่อ่อนซ้อนแห้งพี่น้องเอาแหมาตึกเอาจักบาทมึงได้เนาะ ก็จิปลดแหไว้เลยเด้พี่น้องนี่เบิ่งครับผม เพราะว่าบ่าวน้องนี่เป็นคนมักเลี้ยงปลาพี่น้อง แต่ก่อนก็เลี้ยงปลาในบ่อผายางเนาะพอได้เลี้ยงปลาในบ่อผายางแล้ว ได้กินพี่น้องบ่าวนองได้กินเนาะแต่ก่อนบ่าวนองก็เฮ็ดงานอยู่ก็เลี้ยงในบ่อผายางได้กินแล้วบ่าวนองก็คิดว่าอู้ เหลือกินเฮาก็ต้องเอาไปขายนำเบิ่งลองเบิ่งเอาไปขายได้พี่น้องบ่าวนองก็เลยมีกำลังใจ ว่าเฮาเฮ็ดส่ำนี้เฮาก็ยังขายได้บ่าวนองก็เลยเริ่มขยายไปเรื่อยๆครับ เฮาก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเฮาก็เริ่มจากเงิน10เงิน20นี่แหละพี่น้อง คอยเฮ็ดไป เดี๋ยวบ่าวนองก็จะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆคือกันพี่น้องก็จังเฮ็ดตามบ่าวนองเด้อครับเด้อ นี่แหละบ่าวนองก็ยังบ่ทันใหญ่เด้พี่น้องพื้นที่ของบ่าวนองนี่ก็ แค่เอามาเฮ็ดอยู่ประมาณไร่นึงครับผมเอามาเฮ็ดพื้นที่นี่เนาะจกสาปลูกผักใส่แหน่ครับปลูกต้นกล้วยนี่ล่ะพอได้มีแบบ ยามแมลงเฮาบ่มีแนวกินที่คือเฮากลับมาจากเฮ็ดงานเนาะสมมุติยังพี่น้องยังเฮ็ดงานอยู่เพราะว่าบ่าวนองบ่ได้เฮ็ดงานแหละครับผมบ่าวนองก็เลยออกมาเต็มโตนี่ก็ ออกมาจากหม่องเฮ็ดงานแล้วเนาะก็มาเฮ็ดของเจ้าของครับเฮ็ดได้อยู่นี่ล่ะเริ่มเฮ็ดหม่องนี้ขึ้นมาก็อยู่ประมาณ6เดือนเด้พี่น้อง6เดือนเนาะบ่าวนองก็เฮ็ดขึ้นมานี่ครับเริ่มจะมาขุดสาหม่องนี้ แต่ก่อนนี่บ่าวนองจะเฮ็ด เลี้ยงปลาในนาเขาครับถ้าพี่น้องเบิ่งเคยเบิ่งคลิปของบ่าวนองเนาะพี่น้องก็จะเห็นหม่องนี้เป็นปลาในนาเขา บ่าวนองปล่อยลงไปเลย เลี้ยงปลาในนาเขาเป็นหยังบ่าวนองคือจะมาเลี้ยงบ่อดินเนาะเพราะว่าคิดว่า บ่าวนองเอามาเลี้ยงแล้วแค่3เดือนพี่น้องเขาจะได้เกี่ยวเขาเนาะได้เกี่ยวเขาแค่3เดือนบ่าวนองก็ จับให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้ครับตัวใหญ่เนาะแป๊บเดียวพี่น้องซ้ำฝ่ามือใหญ่ไวแห้งแค่3เดือน ขนาดปลาที่ต้องหลายๆเดือนจังสีใหญ่จังสีหน้าพี่น้องเขาเอามาเลี้ยง3เดือนใหญ่ครับผมแป๊บเดียว นี่ครับผมบ่าวนองก็จะเฮ็ดนี่ ปีหน้าบ่าวนองก็จะขยายขึ้นไปอีกครับผมคิดว่า ดันตัวผุนลงมาเนาะ ดันแล้วก็จะเอามาเฮ็ดบ่หลายดอกพี่น้อง บ่าวนองก็จะเอาตัวนั้น ดันข้างหน้าใส่หั่นจักหน่อยนึงก็จะปลูกของได้ ปลูกของใส่ได้ครับผม เวลานั้นเฮาก็จะ มีพื้นที่อีกครับผม นี่แหละครับผมบ่าวน้องก็ คิดไว้แล้วว่าปีหน้าเนาะคือเกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็จะมาดันตรงนี้ใส่เพราะว่าหม่องบ่าวน้องปลูกของใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็จะดันมาประมาณ2 บาทรถนี่แหละครับพี่น้องประมาณเมตรหนึ่งซะเนาะเอาประมาณเมตรหนึ่งเลยครับดันเอาไปอีกคู่หนึ่งเมตรหนึ่ง เอามาให้เพิ่นใหญ่จักหน่อย คือเฮาจะปลูกของได้หลายครับถ้าเฮาเฮ็ดคู่ใหญ่จังซี่เนาะพี่น้องเฮาก็จะปลูกของได้คือแถวนี้ก็จะเฮ็ดเป็นต้นกล้วย ฝั่งทางนี้บ่าวน้องก็จะปลูกของกินได้ครับผมคือเฮาจะย่าง จะเฮ็ดให้ย่างรอบสวนมาได้เลยพี่น้องย่างอ้อมมานี่เนาะเวลาเฮาก็จะย่างขึ้นมานี่เพราะว่ามุมทั้งสูงทั้งนี้บ่าวน้องก็ มาคิดเบิ่งแล้วว่าเฮาอยู่มุมสูงจังซี่เฮาก็จะเห็นปลาได้ดีกว่ากันครับบ่าวน้องก็จะ เอามาดันใส่คือทั้งนี้บ่าวน้องก็จะให้นี่จะ เลี้ยงปลาในนาข้าวครับผม จะเอาปลาในนาข้าวมาปล่อยลงน้ำเนาะ คือจะเฮ็ดเป็นร่องไว้ พุ่นละครับผมเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องจังเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิว่าบ่าวนองก็ บอกไปเรื่อยๆว่าท่านเฮ็ดอยู่สิว่าเนาะนี่แหละครับผมเดี๋ยวบ่าวนองสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจังสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกทีนึง แล้วครับผมพุ่นละ มันจังสิได้มุมสูงเนาะก็จะได้เห็นมุมสูงเลยหา อนาคตขนาดห้าหมองนี้ก็อยากเป็นหมองนั่งจังซี่นะพี่น้องต้นไม้ก็สิห่มบ่าวนองคิดว่าเนาะ ก็ในความคิดบ่าวนองถ้านี่แหละครับพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดหนึ่งแล้วก็สิได้สองสองมากก็สิเป็นที่สามสามแล้วเราก็จะขยายไปเรื่อยพี่น้อง ก็คือเฮา เฮ็ดตามงบพี่น้องคือเฮาเฮ็ดหม่องนี้แล้วงบเฮาได้แล้วหม่องนี้เฮาก็ขายปลาเฮาก็จะมีอยู่ เงินประมาณ1,000จ้างรถไถสมเพิ่นมาดุดให้ เอาแค่จัก1,000จังซี่เนาะปีนี้เฮามีเงิน1,000มีงบ1,000ปีนี้มาดุดเอาซะนะ1,000จังซี่นะพี่น้องส่ำนี้ละเฮ็ดไว้ซะก่อนปลูกของปีหน้าบัดเฮาก็มีงบอีก1,000เฮาก็มาเฮ็ดไปอีกเรื่อยๆจังซี่พี่น้องเฮาก็จะจากน้อยๆจากบ่มีหยังคือของบ่าวน้องแต่ก่อนนี่ สานั่นก็บ่มีเด้พี่น้อง เพิ่นมาจกเอาดินแล้วก็ จกสาได้แล้วก็เลี้ยงปลาในกระชังเลี้ยงปลาในกระชังลอยเนาะพี่น้องเนาะปัดได้ดีเอ้าบ่าวน้องว่าเฮ็ดกระชังลอยก็ได้ บัดที่นี่มีแต่คันแท้ซื่อๆบ่าวน้องก็เลยว่าดันดินจากนี่ไปที่หันดีกว่า เพราะว่าเฮาจะปลูกของแล้วก็จะ เวลาน้ำขึ้นมาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนน้ำมาจังซี่ปลูกของไว้ก็ตายเพราะว่าน้ำเพิ่นหึม เวลานะเฮาก็ยกให้เพิ่นขึ้นจากสูงกว่าน้ำเนาะเฮาก็ต่อท่อให้น้ำลอดไป นี่แหละพี่น้อง ก็จะมี ปลูกต้นบะฮุ่งต้นนี้เฮาก็ได้เวลาเฮาก็ได้ปิดตำบิดบะฮุ่งมาตำพี่น้องง่าย <laughs> พูดแล้วครับผมเดี๋ยวบ่าวน้องก็ พาพี่น้องลงไปเบิ่งปลาสวายคือเก่า เดี๋ยวให้บ่าวน้องเฮ็ดหม่องนี้แล้วก่อนพี่น้องจังสิ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกเนาะ พุ่นเด้ครับปีหน้าพุ่นเด้ ต้องเกี่ยวเขาแล้วครับผมหม่องนี้เกี่ยวเขาแล้วให้น้ำเพิ่น แห้งๆจักหน่อยเนาะบ่าวน้องจังสิเฮ็ดก็จังสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับผม พี่น้องทั้งพี่ก็มาได้ครับผม นี่มุมทางนี้ก็มาคือเก่าพูดบางทีแหละพี่น้อง ว่าแต่บานไปใส่มาเบิด บ่าวน้องเอาผักบุ้งใส่พี่น้องเหลือแต่ต่อบางทีแหละครับ สิเอาผักกันเอาผักบุ้งลงไปใส่เนาะกินดีครับ ปลาสวายก็กินดีบ่าวน้องก็เลยปล่อยกระเฉดน้ำไว้เลย พอได้เพิ่นแบบ กินเวลากิน ว่าแต่ไปใส่ได้พี่น้อง พูด ว่าแต่ย่างไปใส่นี่ปลาอยู่ในหนองนี่สินำตลอดเลยได้ยินเสียงเฮาเคาะคู่จังสิแฮงตะไวพี่น้อง นั่นแล่นจวดมาเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งเลยครับ เพิ่นได้ยินเนาะฟังพี่ก็อยากมาพี่น้องบางทีละข้างๆพี่ ขามมาหากันเบิด เป็นตาเบิ่งครับผม บ่าวนองกับพาพี่น้องมานี่แหละครับ ชมบรรยากาศ บู๊ ตาออนซอน หว่านให้บาดใดกะ เป็นตาออนซอนแฮงพี่น้องผม รุ่นนี้บ่ต้องตึกแหดอกพี่น้อง เอากระตองตักเอาบาดเดียว ส่ำสินึ่งเนาะ ต้มแซ่บเด้อพี่น้อง ต้มดีๆ อู้ แซ่บ บ่าวนองเป็นมีแต่เมนูเบิดเด้ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ